ไม่ไหวแล้วครับปวดหัว ขอพักก่อนแล้วกัน ไอ้ตอนเป็นไงบ้างเนี่ย
นี่ ฉันเคยบอกแกว่าอย่าทิ้งใครไว้เบื้องหลังใช่แกเลือกถูกแล้ว ฉันแค่พิสูจน์แกเฉย
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็เชิญไปก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจไล่ฆ่าแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไปเดี๋ยวนี้
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนมีคนไม่ยอมนี่ทำไมเราไม่ธรรมชาติตัดสิน ใช่ไหมอี
ไม่เป็นไรอ่ะ
ธรรมชาติตัดสินนะ
เทพเจ้าแห่งไฟตัดสินหรือเปล่าท่านเทพเจ้าแห่งไฟอยู่ข้างๆนี่ท่าน
แกนะ
มีตั้งหลายวิธี
อาปากซะ
อย่างไงนะท่าน
เอามันไปที่บุพาน้ำตาซะเลย
น่าสนใจ
ไปนะท่าน
ตกลงเอาแบบนั้น
ข้าไม่มีเจตนานะท่าน
พวกข้ามาน่ะ
นี่มันพื้นที่ของพวกฉัน
เอาตัวมันไปทุกคน เอามันไปทุกคนเลย
อ้าว แล้วเปิดอีกแล้วอ่ะ พวกแกทำอะไรหรือเปล่า
ครับข้ามาเตือนท่านนะข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงมือวันไหนนะท่าน
แกมาทำอะไร
หัวหน้าเผ่าท่านระวังตัวด้วยนะข้าเตือนท่านจริงนะ
เขาเล่นกันดี
ข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายกับท่านนะ
ท่าน
ท่านมีปากดา
พี่ว่าคนดูไอ้ตอนน่าจะสนุกนะโอ้คนดูขึ้น 8,600 เลยอ่ะ
มา
อุ้มไปเลยใช่ไหมท่าน
คนดูไอ้ตอนน่าจะสนุกน่าจะสนุกนะครับแชทที่เป่ามองว่า
มันไกลมันไกล
มันว่ะ
ไว้ม้าสักคนหนึ่งอ่ะ ม้าไหนว่างก็
เป็นผู้ชาย
ม้าไหนว่างก็วางได้เลย
เพราะว่ามันสนุกกันนะพี่ว่า
นำหน้าไป
ขอติดมา
มาฉันว่างมาฉันว่าง
ใช่เหรอ 8,000 เลยเหรอ
ซ้ำของมาตั้งเยอะ
มันเป็นวิธีคิดที่สั้นมากเลยนะที่พวกแก
ข้าไม่ได้
ขึ้นมา
ข้าขอโทษนะข้าไม่รู้จะพูดคำไหนกับพวกท่านแล้วอ่ะ
มันเป็นที่ที่ไม่ควรจะขึ้นมา
ข้าจะจำใส่หัวไว้นะท่าน
จำวันนี้ไว้ให้ดีเลยแล้วกัน
สนุกนะ
นี่คืออะไร
ลงตรงนี้
ซามูเอลแต่ว่า
สวดคาถา
ฉัน อุ่น ไม่มีอะไร
story ดี story ดีดังอะ RedM ดังอะว่างั้นเถอะกูบอกให้
โอ้ยถึงว่าแหละแม่งไม่มีใครมาไอ้เหี้ยไม่น่ามาเลย
แล้วก็ขอบใจเรื่องสปริงอะนะ ฉันได้มาจนครบเพราะนายขอบคุณมาก
โอ้
แต่ก็
สนุกเลยวะตา
ฉันเอง
มีแต่คนชมนะว่าสนุกนะ
แต่ว่า
อันนี้คือ
เรื่องของส่วนที่นี่อะนะฉันก็ช่วยอะไรมากไม่ได้
คือดีใจกับน้องมันด้วยดีใจกับไอ้ตอสด้วยเพราะว่า
มันเป็นกฎเหล็กอะ
เพราะว่ามันก็เคยบ่นกับพี่เปาว่าแบบเฮ้ยมันแบบ ผม stream FiveM แล้วผมเบื่อว่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันเครียดมันทั้งเรื่องแก๊งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นมันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ run นะ ดูดิคนดูแม่ง 8,000 มันก็ run จัดเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่อย่างก็ดีใจกับน้องที่มันมีความสุขด้วยอะไรเงี้ยว่างั้นนะ นึกออกปะเข้าใจปะ
ท่านพี่
จำวันนี้ไว้ให้ดีๆนะ
คนละบอก
ใช่เหมือนเขาเติมเหมือนเขาช่วยกันอ่ะ
พวกเรายืนล้อมวงกัน
คนละที่
และเตรียมตัว เพื่อจิตกับเทพเจ้า
คนเผาไม่หายตอนเหรอ ตอนไหน
ไปดูไหมกูกลัวว่ะ
ตอนนี้
กลัวไปลำบากภาระเขาเนี่ย ไปดูไหม กูกลัวแบบ ลำบากพวกเขาอะ
เต็นท์พวก อย่างเงี้ยลูกพี่
แต่เขา มีการบูชาแล้วก็
ซามูเอลบอกสิ
โอ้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 
นะเวลา
เอล
ไอพวก
โอ้ฉันบอกว่าฉันรู้จักไอ้ตัวเหม็นน่ะ ได้หรือเปล่า
ถอดเสื้อออกเลยมีคันธนูหรือเปล่ามีใครมีคันธนูธรรมดาให้เขา
ว่าเจ้าสีผิว
ดีและคนพบ
เอ้าอยู่ดีๆมัน
กับดักเหรอ
ซามูเอล
ไหนอะเนี่ยเหรอ
มานี่มานี่
นี่คืออะไร
ลงตรงนี้เมื่อกี้ฉันลงไปแล้ว
เพื่ออะไรนะ
ต้องตายอย่างทุกทรมาน
เฮ้ย
พวกมันทุกคนต้องตาย
เฮีย
สายเลือดสกปรกพวกเลือดสีโคลน สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ ครั้งหนึ่งข้าเคยเลี้ยงดูพวกแกเคยสอนพวกแก ดูสิ วันนี้ข้าเจออะไร แต่พวกแก อยู่ในที่ของข้า อยู่ในถิ่นของพวกเรา พวกเราคือเวนดิโก นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งวาปิเต กล้าเด้ย่างกายเข้ามาที่นี่ เด้
ข้าไม่ได้มีเจตนานะท่าน
เหวอจริง
ของปืนกูเต็มตัว
แกไม่ได้จะฆ่าแกหรือทำให้แกสลบหรอกไอ้พี่ใหญ่
เลย
จะได้วันเกงไปเลย ก็ งั้นต่อจากนี้ก็คงมีศึกสงครามที่นานโขอยู่เนี่ย วิญญาณบรรพชน จะสิงสู่แก่พวกเราทุกคน เราต้องเตรียม
นาวาโฮท่านหัวหน้า ให้ท่าน ตัดสินในพวกนี้
เรนนาวาโฮ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้น มันคงไม่ได้เอาไปแม้แต่ม้าตัวเดียว แม้แต่ม้าตัวเดียวก็เอาลงจากหุบเขานี่ไม่ได้ แต่ตอนนี้ ฉันอายุอานามก็มากโขแล้ว บางที การที่เรา จะชีวิตมามากเราเจออะไรต่างหลายหลายอย่าง
ลัน
ฉันอยากจะให้โอกาสมัน ก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา
เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม
ไม่ ใจเย็นก่อนอีก ก็แค่ เบโลหาเช้ากินค่ำไปวันๆมันแค่อยากจะมาบอกเรื่องนึงเรื่องที่พวก เราแมนหรือไอ้พวกพิทักษ์สันติราษฎร์อ้างตัวว่าถือกฎหมายและมีอารยธรรมเหนือกว่า
เล่นดีเล่นดีเล่นดียอมรับ
ประสงค์ร้าย ต่อเนทีฟอเมริกันทุกคน
ว่า RedM มาปะ
สายเลือดเราไม่ปลอดภัยตอนนี้มันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่แข็งแกร่งกว่าพวกเรา
ซาบูเฮซาซาบูเฮ
รู้อยู่แก่ใจว่าที่นี้ เป็นที่ของพวกเรา แต่ก็ยังจะกล้าย่างกายเข้ามา กล้าดีจริง
ๆคือน้องๆข้านะท่านเขาเตือนข้าแล้วข้าไม่ฟังเองอ่ะ ข้าเป็นคนดื้อรั้นเองอ่ะท่าน
ไหนว่าตอนที่มันโดนอ่ะ
ควบม้าไปเลย
ไหนนะ
บูชายัน
ของคนอ่ะ ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เป็นยังไงมั่งอ่ะข้างบน
มันน่ากลัว ข้าอธิบายไม่ค่อยเป็นโอเค
มีทั้งดี
ปากเบนใจเอาอยู่ดีๆมัน
กับดักเหรอ
ซามูเอล
ต่างไปตายไง
ดูหลังท่านให้ดีแล้วกันนะ
ท่านซามูเอลแต่
คือ
นี่ ใช่ข้าปาก
อ๋อตอนนี้เหรอ ตอนนี้ปะ
สวัสดีพวกชนเผ่า
ไปหาชนเผ่าเหรอ
ไปไหนวะ
เอออย่าพึ่ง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  ลูกพี่ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรคือลูกพี่
เออได้
สวัสดี คุกเข่าสิ เดินไปไหนอ่ะ
มาทำอะไรกัน
ข้ามีข่าวจะมาบอกหัวหน้าเผ่ากับท่านข้ามีเรื่องจะมาบอกหัวหน้าเผ่า
มาได้ไงอ่ะ
โอ้โห มาได้ยังไง
มาไงวะเนี่ย
มาไงวะ
เป็นใครน่ะ
มันแอบมายังไงอ่ะ
ข้า
พูดมาแกมายังไง
ใช่ข้าปากดำอ่ะท่านข้าจะมีเรื่องมาบอกท่านหมีอ่ะ
ว่ายังไงน่ะ
คือหัวหน้าเผ่ากับท่านหมีอยู่ไหมอ่ะ
ฉันนี่ไง
ยืนอยู่
นี่ไงน่ะ
สวัสดีข้าหาท่านไม่เจออ่ะข้ากันเลย
ถอมาถึงนี่แกรู้ไหมว่าแกเสี่ยงชีวิตมามากแค่ไหนและแกดันมาเหยียบบนเผ่าฉันอยู่ในหมู่บ้านฉันตรงนี้ ไม่ฆ่าแกก็บุญแล้ว
มันแอบมาได้ยังไงอ่ะ
ข้าไม่ได้แอบ
ทางถนนอ่ะแกต้องแอบมาที่เป็นงั้นอยู่
การของตัวเองเสียไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สอง เลยแค่ครั้งเดียวไอ้โปกดำ
มีคนไปลาพี่หมี
ปากดำท่าน
นั่นละ
ไม่ใช่เวลามันทำไม
ข้าไม่โกรธท่านหรอก
เรียกม้ามาทั้งสามคนเลย
ได้ท่านได้ท่านได้ท่าน
ไม่ใช่เวลาพี่หมีทำไมไอ้บ้าพระเจ้า
เรียกม้า
หารม้ามันนะ
ไม่ลำทำไมล่ะ
โอ้โอ้โอ้
โหฆ่าม้า
โอ้ยแรง
เหี้ยฆ่าม้าเลยอ่ะ
ท่านพี่
วิ่งลงไปซะ
ได้
ให้เวลา10 วิ
ไปซะ
3 วิพอ1 2
เฮ้ยล้ม
เอ้ยฉันบอกแล้วอย่ามา
เลือดขาหายอ่ะ
เวรแล้ว
บอกแล้วอย่ามา
ฉันก็พูดอยู่
ท่านไปล่อมันสิ
ไปสิไปสิ
ให้ข้ารอให้ไหม
ไปล่อสิมึงไปตายสิ เหี้ย ของกูยิ่งเยอะอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้รอดแล้วรอดแล้ว รอด
เราจะกลับกันยังไง
ไม่รอดนะ เฮ้ยมันมา
ลง
รถไฟ
ขึ้นรถไฟดิ
โอ้ข้าตาย
มึงก็ตายสิ
ท่านมีย้ายข้าไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไปนะพี่มันมาแล้ว
โอ้ เอ้ยน้องสองพี่
พี่ออกไม่ได้ทางนี้ออกไม่ได้
ไปเลย เฮ้ย มาแอบ
พี่หรือว่าเราแอบในนี้แอบ เว้ยแล้วมันมีคน ลูกพี่แฟรงค์เขาตาย
เฮ้ยปล่อยมันตายเถอะ อยากเป็นพระเอกดีนักนี่นายที่อะ
เฮ้ยคนดูรันจัดคนดูรันจัดมีความสุข
มันไปหรือยังอะ
ข้ารักเอง
ฉันบอกลูกพี่แล้วว่าอย่ามาแถวนี้
ไอ้แฟรงค์เหรอเนี่ย
มันเยอะมันอยู่เยอะจังอะ
ใช่ใช่มันอยู่กันเยอะ